ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับมากันทางฝั่งของทางด้านโปลิศ เทโร เอฟซีกันหน่อยครับทีมอันดับ 11 ของตารางลีโวไทยลีก 2021 ครับได้ตัดสินใจที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่กับ 2 แข้งต่างชาติอยู่ช่วยทีมในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับโดยชื่อนัดคนแรกครับก็คือทางด้านเลสลี่ย์ อับโบครับกองกลางชาวกาน่าวัย 34 ปีที่ทำผลงานในลีกสูงสุดฤดูกาลล่าสุดครับที่เพิ่งจบไปลงเล่นไป 23 นัดยิงไป 1 ประตู FA ครับลงเล่น 3 นัดและลีกครับลงเล่น 2 นัดด้วยกันแหละครับในขณะที่คนที่ 2 ครับก็คือทางด้านไอแซค ฮอนนี่ครับกองหลังชาวกาน่าวัย 29 ปีที่ทำผลงานในลีกฤดูกาลล่าสุดลงเล่นไปทั้งหมด 29 นัดยิง 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์โดย FA ครับลงเล่น 3 นัดและลีกครับลงเล่นอีก 2 นัดด้วยกันเลยครับโดยสำหรับทางด้านโปลิศ เทโร เอฟซีครับยังเหลือโควต้าต่างชาติให้เพิ่มเข้ามาอีกในฤดูกาล 2022 หลังทางด้านเอวันโด เปาลิสตาหัวหอกชาวบราซิลเพิ่งหมดสัญญาและแยกทางกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 2 ครับมาทางฝั่งของทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อเตรียมที่จะส่ง 3 แข้งหลักไปซ้อมกับเลสเตอร์ ซิตี้ในไม่ช้านี้แหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจาก 2 ปีก่อนครับกลุ่มบริษัท King Power เจ้าของสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ ซิตี้รวมกับสโมสรบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดนำ 3 นักเตะดาวรุ่งทีมชาติไทยของสโมสรบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดนั่นก็คือสุภโชคสารชาติสุภชัยใจเด็ดและสุพนัทเหมือนตาเข้ามาร่วมทดสอบฝีเท้ากับสโมสรเลสเตอร์ ซิตี้ในช่วงฟุตบอลไทยลีกปิดฤดูกาลเมื่อปี 2020 เป็นเวลา 1 เดือนด้วยกันเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับเกิดปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับทำให้ทุกอย่างต้องหยุดลงทั้งการเดินทางข้ามประเทศที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้แต่ทว่ามาถึงปัจจุบันปี 2022 ครับสถานการณ์ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นและไวรัสดังกล่าวก็กำลังจะเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นในเร็วๆนี้ครับทำให้แผนงานส่งนักเตะไปซ้อมกับทัพจิ้งจอกสยามกลับมาอีกครั้งแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นที่จะส่งไป 1 คนครับเนื่องจากทางด้านสุภโชคสารชาติกำลังจะไปค้าแข่งกับทางด้านคอนซาเดซัปโปโรทำไมทางด้านรัตนากรใหม่คามิครับก็จะเดินทางไปซ้อมกับเลสเตอร์ ซิตี้แทนที่อีกด้วยครับโดยรวมไปถึงสุพนัทเหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยชุด U23 ปีและสุภชัยใจเด็ดครับอีกหนึ่งกองหน้าที่ซัลโวในไทยลีก 2022 ไป 14 ประตูด้วยกันแหละครับอย่างไรก็ตามครับคาดว่าทั้ง 3 คนครับน่าจะเดินทางไปช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ครับส่วนระยะเวลาในการฝึกซ้อมจะมีการประกาศจากทางการบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดอีกครั้งแต่คาดว่าน่าจะกลับมาทันก่อนเปิดไทยลีกฤดูกาล 22 อย่างแน่นอนเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยครับได้ออกมาต่อสัญญากับทางด้านอภิสิทธิ์ โสรฎาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับโดยสำหรับทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับได้ประกาศต่อสัญญากับทางด้านอภิสิทธิ์ โสรยาเบกซ้ายของทีมออกไปเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฤดูกาล 2022 รวมถึงการแข่งขัน AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 รอบ 16 ทีมที่จะพบกับคิดเชียซีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้แหละครับอย่างไรก็ตามครับโดยเจ้าเจมส์ครับได้ออกมาเปิดเผยถึงการต่อสัญญาในครั้งนี้แหละครับว่ารู้สึกดีใจและภูมิใจที่ได้ต่อสัญญาและได้ร่วมต่อสู้ไปกับทีมเป้าหมายของผมครับอยากจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะฐานะตัวสำรองหรือตัวจริงและก็หวังว่าจะพัฒนาของตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมและแน่นอนครับว่าในฤดูกาลหน้าครับผมหวังว่าจะช่วยทีมให้ประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุดและก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็นการเสริมทัพของทีมและอยากจะร่วมงานกับทุกคนในฐานะทัพของเดอะแรบบิทแหละครับและสำหรับทางด้านอภิสิทธิ์ โสรยาครับย้ายมาร่วมทัพเดอะแรบบิทตั้งแต่ฤดูกาล 2017 ก่อนที่ในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2019 จะย้ายไปร่วมทีมเชียงใหม่ FC โดยสัญญายืมตัวและย้ายกลับมายังถิ่นเก่าอย่าง BG Stadium อีกครั้งในฤดูกาล 2021 โดยลงสนามช่วยต้นสังกัดไปทั้งหมด 39 นัดรวมทุกรายการเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับมากันทางฝั่งของทางด้านโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นกันหน่อยครับออกมายอมรับเลยครับว่าทางด้านวันชาติแจ่มกว่าที่คิดครับและดีใจมากที่ได้เข้ามาร่วมทัพต่อพิฆาตพีทีประจวบ FC เลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านวันชาติชูส่งครับกองหลังดาวรุ่งทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกของทางด้าน AFC U23 ชิงแชมป์เอเชีย 2022 ที่ประเทศอุซเบกิสถานครับและในขณะนี้ครับจนได้รับคำชื่นชมมากมายจากแฟนบอลชาวไทยเลยครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นครับกุนซือคนใหม่ของพีทีประจวบ FC ที่เพิ่งคว้าตัวทางด้านเจ้ามิวมาจากอุทัยธานี FC ครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยครับ โดยก็ได้ออกมายอมรับเลยครับว่าหลังจากที่เคยเห็นการเล่นของเจ้าตัวมาบ้างนะครับและรับฟังคำบอกเล่ามาจากนาเทิดเทิดศักดิ์ใจมั่นอดีตกุนซือของทางด้านอุทัยธานี FC แต่หลังได้เห็นฟอร์มเต็มๆในการเล่นให้กับทัพช้างศึกอยู่ 23 ปีก็ยิ่งรู้สึกว่ากองหลังรายนี้ครับมีดีกว่าที่คาดเอาไว้เพราะมีความสุขุมในการเล่นเกมรับอีกทั้งยังออกบอลด้วยเท้าได้ดีและสามารถจ่ายบอลในแนวลึกได้ครับและสามารถเล่นได้ทั้งบทบาทตัวชนหรือตัวซ้อนซึ่งนำไปใส่ในการเล่นได้หลายระบบอีกทั้งครับยังเคยเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายมาก่อนอีกด้วยเลยครับ เรื่องนี้ครับทางด้านโค้ชโจครับยังออกมายอมรับอีกเลยครับว่าการได้เจ้ามิวมาร่วมทีมครับเชื่อว่าจะเป็นการเสริมทัพที่คุ้มค่าของทัพต่อพิฆาตเพราะดูจากแนวทางการเล่นครับสามารถเบียดเป็นกองหลังตัวหลักของทีมได้เลยจากที่ตอนแรกครับยังไม่มั่นใจมากนักและหากเก็บประสบการณ์ในเกมระดับชาติมากขึ้นเรื่อยๆอนาคตก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ไม่ยากเช่นกันเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเรามาปิดท้ายกันที่ประเด็นของทางด้านทีมชาติไทยชุด U23 ปีกันหน่อยครับเมื่อทางด้านโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะครับออกมายอมรับเลยครับว่าการขาดตัวหลักหลายคนครับส่งผลต่อรูปเกมรู้สึกเสียดายเลยครับหากทีมชาติไทยเต็มที่คงสู้กับเกาหลีใต้ได้สนุกกว่านี้แหละครับซึ่งอะไรก็ตามครับเกมนี้ครับทางด้านโค้ชโย่งต้องปรับตัวผู้เล่นทีมชาติไทย U23 ปีจากชุดเอาชนะมาเลเซียหลายคนครับเนื่องจากสภาพร่างกายนักเตะไม่สมบูรณ์อีกทั้งไม่มีทางด้านสุพนัทเหมือนตาวันชาติชูสงฆ์นาคินวิเศษชาติและทางด้านยันนิกนุสบอมที่มานั่งสำรองอีกด้วยแหละครับโดยจีน่าทางด้านโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะครับหัวหน้าผู้สอนของทีมชาติไทย U23 ครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าต้องยอมรับเลยครับว่าเราขาดตัวผู้เล่นตัวหลักเยอะโดยการบาดเจ็บด้วยสภาพร่างกายและเล่นตามเกมที่เราต้องการไม่ได้ครับและส่วนตัวครับผมพอใจครับเราใช้ผู้เล่นที่เราเหลืออยู่และทำได้ดีระดับหนึ่งแต่เจอทีมระดับเอเชียอย่างเกาหลีใต้ซึ่งมีความแข็งแกร่งผมว่ากับการเตรียมตัวแบบนี้ครับที่เรามีค่อนข้างที่จะพอใจถ้าหากเรามีนักเตะที่สมบูรณ์แบบเกมแรกและเกมที่2ผมว่าน่าจะมีโอกาสเข้ารอบเลยครับและทั้งนี้ครับผมว่าที่จริงแล้วครับทุกคนของเกาหลีใต้ระบบและนักเตะที่ลงมาทำได้ดีครับถ้าจะเลือกใครสักคนหนึ่งมันคงยากก็มันชัดเจนอยู่แล้วครับผมคิดว่าการขาดของทางด้านสุพนัทเหมือนตามันมีผลรวมถึงทางด้านธนวัฒน์ซึ่งจิตถวันและเบนจามินเดวิดถ้าเขาสมบูรณ์เกมนี้น่าจะออกมาสนุกแหละครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ